สวัสดีครับน้องๆ ในตอนที่แล้วนะครับ คุณครูได้พูดแล้วนะครับ เกี่ยวกับแรงแม่เหล็กนะครับ ซึ่งทำให้เกิดแรงดึงดูดนะครับ แล้วก็แรงผลักนะครับ ตอนนี้เราจะมาดูในแรงอีกชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งเรียกว่าแรงไฟฟ้านะครับ โดยน้องๆสงสัยไหมครับว่านอกจากแรงแม่เหล็กที่ทำให้เกิดแรงดึงดูดได้แล้ว ยังมีแรงชนิดอื่นอีกหรือไม่ที่ทำให้เกิดแรงดึงดูดได้นะครับ เราก็จะทดลองนะครับ โดยการถู ไม้บรรทัดพลาสติกกับกระดาษเยื่อหรือผ้าแห้งๆนะครับ หลังจากนั้นเราจะพบว่าไม้บรรทัดที่ผ่านการถูแล้วสามารถดูดเศษกระดาษเบาๆได้นะครับ เพราะฉะนั้น เศษกระดาษถูกดึงติดมาหาไม้บรรทัดได้ทั้งๆที่ไม้บรรทัดไม่ใช่แม่เหล็กนะครับ และกระดาษก็ไม่ใช่สารแม่เหล็กนะครับทำไมถึงเกิดแรงดึงดูดกันได้ ดูไหมครับน้องๆ เพราะ การขัดถู นะครับ ระหว่างวัตถุ 2 ชนิดทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าประจุไฟฟ้านะครับ ประจุไฟฟ้าก็ทำให้เกิดแรงดึงดูดได้เช่นเดียวกับแม่เหล็กนะครับ แต่เกิดขึ้นด้วยกลไกที่ต่างกัน เราเรียกแรงประเภทนี้ว่าแรงไฟฟ้า นั่นเองนะครับ ตอนนี้คุณครูมีกิจกรรมให้น้องๆทดลองทำนะครับ โดยให้น้องๆหาวัตถุหลายๆชนิดนะครับ มาถูกับกระดาษเยื่อที่กำหนดให้ หลังจากนั้นให้น้องๆลองไปทดสอบกับเศษกระดาษเบาๆนะครับ ว่ามันสามารถเกิดแรงดึงดูดได้หรือไม่ แล้วลองบันทึกผลการทดลองดูนะครับ น้องๆจะพบนะครับว่าวัตถุบางชนิดสามารถทำให้เกิดแรงไฟฟ้าได้นั่นเองนะครับ คราวนี้นะครับ ถ้าน้องๆลองใช้กระดาษเยื่อถูวัตถุ 2 ชิ้น และนำวัตถุ 2 ชิ้นที่ถูจากกระดาษเยื่อนั้นเข้าใกล้กัน น้องๆจะพบว่าบางครั้งจะเกิดแรงผลักได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น วัตถุที่มีประจุไฟฟ้า อาจจะดึงดูดกันหรือผลักกันก็ได้นะครับ ทั้งแรงดึงดูดและแรงผลักเรียกว่าแรงไฟฟ้านะครับ ซึ่งเป็นแรงอีกประเภทหนึ่งซึ่งแตกต่างจากแรงแม่เหล็กนั่นเองนะครับสำหรับตอนนี้นะครับ คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันในตอนหน้านะครับ คุณครูจะพูดถึงเรื่องการนำพลังงานไฟฟ้ามาใช้ประโยชน์ให้ฟัง สวัสดีครับน้องๆ ในตอนนี้คุณครูจะพาน้องๆรู้จักกับพลังงานไฟฟ้ากันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ คุณครูอยากจะถามน้องๆนะครับ ว่าน้องๆเคยเล่นรถเด็กเล่นที่เคลื่อนที่ได้ไหมครับ เคยเล่นใช่ไหมครับ ดังนั้นครูอยากถามน้องๆนะครับว่า เมื่อกี้เราบอกว่าไฟฟ้าเกิดจากการขัดถูถูกไหมครับ เราจำเป็นต้องเอาเยื่อกระดาษมาขัดถูที่รถเพื่อให้รถวิ่งได้ไหมครับ ไม่ใช่ใช่ไหมครับ คุณครูอยากถามน้องๆครับ ว่าเราใช้อะไรทำให้รถเคลื่อนที่นะครับ คำตอบก็คือเราใช้ถ่านไฟฉายนะครับทำให้รถวิ่งได้นะครับเพราะฉะนั้นก็จะมาถึงคำถามสำคัญครับน้องๆว่าถ่านไฟฉายทำหน้าที่อะไรนะครับ ถ่านไฟฉายจะทำหน้าที่เป็นแหล่งกำเนิดไฟฟ้าที่ทำให้รถเคลื่อนที่ได้นั่นเองนะครับน้องๆอยากรู้ไหมครับว่าแหล่งกำเนิดไฟฟ้าคืออะไรเราลองมาทำการทดลองกันดูนะครับ ในการทดลองนะครับคุณครูอยากให้น้องๆใส่ถ่านไฟฉายนะครับในกระบะถ่านที่ต่อกับหลอดไฟนะครับ ก็คือตามรูปนี้นะครับก็คือกระบะถ่านหลอดไฟนะครับกระบะถ่านมอเตอร์ที่ติดใบพัดนะครับแล้วก็กระบะถ่านกับมอเตอร์ที่ติดแกนดึงเชือกนะครับน้องๆก็จะเห็นว่าเมื่อน้องๆใส่ถ่านไฟฉายเข้าไปแล้วนะครับหลอดไฟจะสว่างใบพัดจะหมุนนะครับและ วัตถุที่ผูกกับปลายเชือกนี้ก็จะเคลื่อนที่ได้นะครับเพราะฉะนั้น ไฟฟ้านะครับ สามารถทำงานให้เราได้ไม่ว่าจะเป็นแสงสว่างการเคลื่อนที่ของวัตถุนะครับเพราะฉะนั้นไฟฟ้าจึงจัดเป็นแหล่งพลังงาน นะครับเพราะฉะนั้นถ่านไฟฉายซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดไฟฟ้าก็คือแหล่งกำเนิดพลังงานนั่นเองนะครับดังนั้นถ่านไฟฉายก็เป็นแหล่งกำเนิดพลังงานถูกต้องไหมครับ ถ้าน้องๆนะครับนำถ่านไฟฉายหลายๆก้อนมาต่อกันเราจะเรียกว่าแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่มีหลายชนิดเช่นที่ใช้บนรถที่ใช้กับรถยนต์นะครับใช้กับรถจักรยานยนต์หรือใช้กับโทรศัพท์มือถือนะครับ แหล่งกำเนิดไฟฟ้ามีหลายแบบนะครับนอกจากถ่านไฟฉายแบตเตอรี่แล้วก็ยังมีอย่างอื่นอีกนะครับเช่นเซลล์สุริยะหรือว่าเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับ
ในตอนที่แล้วคุณครูได้พูดถึงถ่านไฟฉายไปแล้วนะครับสำหรับในตอนนี้คุณครูอยากจะอธิบายเพิ่มเติมว่าพลังงานไฟฟ้านะครับเนื่องจากเป็นพลังงานรูปแบบหนึ่งก็สามารถเปลี่ยนเป็นพลังงานในรูปแบบอื่นได้ด้วยนะครับ ลองมาทดลองกันดูนะครับว่าพลังงานไฟฟ้าสามารถเปลี่ยนไปเป็นพลังงานรูปอื่นรูปไหนได้อีกบ้างนะครับโดยเริ่มจากการทดลองนะครับให้น้องๆต่อถ่านไฟฉายกับอุปกรณ์ต่างๆต่อไปนี้นะครับได้แก่ หลอดไฟนะครับ มอเตอร์ที่ติดใบพัดนะครับแล้วก็ออดไฟฟ้านะครับและคุณครูอยากให้น้องๆทดลองนะครับเอามือแตะกับหลอดไฟด้วยนะครับว่าน้องๆรู้สึกอย่างไรบ้างนะครับแล้วนะครับสำคัญที่สุดเลยคือให้ทดลองกับถ่านไฟฉายเท่านั้นนะครับอย่าทดลองกับไฟฟ้าที่บ้านนะครับเนื่องจากเป็นอันตรายนะครับน้องๆการทดลองนี้ควรจะมี ผู้ใหญ่คอยดูแลนะครับและต้องใช้ถ่านไฟฉายเท่านั้นนะครับ จากการทดลองนะครับน้องๆจะพบว่าพลังงานไฟฟ้าสามารถเปลี่ยนไปเป็นพลังงานอื่นได้เช่นแสงจากหลอดไฟนะครับพลังงานกลหรือการหมุนนะครับของมอเตอร์เสียงนะครับและความร้อน ที่สังเกตได้จากการที่น้องๆเอามือจับหลอดไฟและจะรู้สึกร้อนนะครับ นั่นแสดงว่าไฟฟ้าเป็นแหล่งพลังงานหนึ่งที่สำคัญนะครับและสามารถเปลี่ยนรูปเป็นพลังงานชนิดอื่นได้คุณครูอยากฝากน้องๆให้ไปดูในบ้านของเรานะครับว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละชนิดเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานในรูปแบบอื่นอย่างไรนะครับให้น้องๆลองบันทึกผลในใบกิจกรรมด้วยนะครับและสุดท้ายนะครับคุณครูอยากฝากให้น้องๆปิดไฟทุกครั้งที่ไม่ได้ใช้นะครับแล้วเราลองมาอ่านกลอนนะครับเกี่ยวกับการประหยัดไฟฟ้าด้วยกันนะครับอ่านพร้อมคุณครูเลยนะครับ เริ่มเลยนะครับ ไฟฟ้าใน บ้านเรา ที่มีใช้ มิใช่ได้มาฟรีนะหนูจ๋า พ่อแม่ต้องแลกซื้อด้วยเงินตรา เราจงมาช่วยกัน ประหยัดไฟ สำหรับตอนนี้คุณครูก็จะต้องขอลาน้องๆไปเพียงเท่านี้ไปพบกันในตอนหน้านะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพบกับหน่วยการเรียนรู้สุดท้ายของหนังสือเล่มนี้แล้วนะครับนั่นก็คือประโยชน์ของดวงอาทิตย์คุณครูคิดว่าน้องๆทุกคนน่าจะรู้จักดวงอาทิตย์แล้วใช่ไหมครับดวงอาทิตย์ก็คือนะครับแหล่งกำเนิดแสงสว่างที่สำคัญที่สุดและก็ยังเป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญที่สุดของโลกเราด้วยนะครับ พืชนะครับผลิตอาหารจากแสงอาทิตย์และเราก็ได้รับพลังงานจากการกินพืชและสัตว์ซึ่งสัตว์ ก็ได้รับพลังงานจากการกินพืชเป็นอาหารเช่นเดียวกันนะครับน้องๆลองคิดดูสิครับว่าถ้าไม่มีดวงอาทิตย์โลกเราจะเป็นอย่างไรและนะครับแสงสว่างและความร้อนจากดวงอาทิตย์ให้ประโยชน์กับเราอย่างไรบ้างนะครับในหน่วยนี้นะครับคุณครูจะพาน้องๆนะครับไปรู้จักดวงอาทิตย์และประโยชน์ของดวงอาทิตย์กันนะครับ เรื่องแรกเลยนะครับก็คือดวงอาทิตย์มีประโยชน์อย่างไรนะครับน้องๆน่าจะทราบแล้วนะครับว่าในเวลากลางคืนท้องฟ้านั้นมืดมิดแต่ในเวลากลางวันท้องฟ้าจะสว่างทำไมท้องฟ้าถึงสว่างครับก็เพราะว่ามีแสงจากดวงอาทิตย์นั่นเอง นะครับนอกจากนั้นน้องๆจะสังเกตนะครับว่า ถ้าน้องๆยืนอยู่กลางแดดน้องๆจะรู้สึกร้อนมากกว่าที่น้องๆยืนอยู่ใต้ร่มไม้นั่นแสดงว่าดวงอาทิตย์ก็เป็นแหล่งพลังงานความร้อนที่สำคัญนะครับโดยดวงอาทิตย์ให้ทั้งความร้อนและแสงสว่างซึ่งเราจะนำความร้อนจากดวงอาทิตย์นะครับและแสงสว่างที่ได้จากดวงอาทิตย์ไปใช้ประโยชน์ได้ในหลายทางคุณครูอยากให้น้องๆช่วยกันคิดและทำในใบกิจกรรมดวงอาทิตย์มีประโยชน์อย่างไรนะครับจะใบให้สัก2อย่างแล้วกันนะครับแสงสว่างจากดวงอาทิตย์นะครับทำให้เรามองเห็นนะครับ สิ่งแวดล้อมรอบตัวนะครับนอกจากนั้นยังช่วยในการให้พืชสร้างอาหารนะครับ ความร้อนจากดวงอาทิตย์นะครับทำให้โลกมีความอบอุ่นนะครับเหมาะกับการอยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตทั่วไปนะครับ ให้น้องๆลองหาประโยชน์นะครับของความร้อนและแสงสว่างจากดวงอาทิตย์เพิ่มเติมนะครับและลองทำใบกิจกรรม เรื่องดวงอาทิตย์มีประโยชน์อย่างไรดูแล้วกันนะครับคุณครูขอฝากเป็นการบ้าน สุดท้ายนี้นะครับคุณครูอยากจะบอกว่าสิ่งมีชีวิตทั้งพืชและสัตว์นะครับต้องอาศัยพลังงานความร้อนและพลังงานแสงเพื่อช่วยในการดำเนินชีวิตนะครับเช่นที่ครูยกตัวอย่างไปแล้วว่าพืชใช้แสงสว่างช่วยในการสร้างอาหารนะครับส่วนคนและสัตว์ใช้แสงสว่างในการดำเนินกิจกรรมต่างๆเพื่อช่วยให้ตามองเห็นนะครับนอกจากนี้เรายังสามารถนำแสงสว่างมาผลิตเป็นพลังงานได้นะครับเช่นการผลิตพลังงานไฟฟ้าหรือกระแสไฟฟ้าด้วยเซลล์สุริยะเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นดวงอาทิตย์นะครับจึงเป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญที่สุดแหล่งหนึ่งของโลกเรานะครับสำหรับตอนนี้คุณครูก็ขอฝากนะครับหนังสือวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่2นะครับไว้เพียงเท่านี้หวังว่าจะได้พบกับน้องๆในโอกาสต่อไปนะครับสำหรับตอนนี้คงต้องกล่าวอำลานะครับไว้เจอกันในโอกาสหน้าสวัสดีครับ